สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็มาเยือนถิ่นสารคามนะครับอำเภอพยัคฆ์มาดูรถลูกค้าช่างคิมรุ่งเรืองนะครับ เป็นวิกเตอร์ สีแดงเลือดหมูเลยครับ
Okay.
อย่างจ้าบนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ว่ามีอะไรอะไรคร่าวๆนะครับนี่ครับ ไปดูกันเลยครับนี่ครับ วันนี้รับบทถ่ายเองเลยครับ พบกับช่างคิมนะครับ
ครับผมผมคิมรุ่งเรืองนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูเอ่อวิกเตอร์นะครับวิกเตอร์ลูกค้าผมมาไล่ชุดไฟนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับดู มาดูอะไรคร่าวๆกันนะครับ ผมช่วงหน้านะครับ เป็นช่วงหน้าของโซนิกนะครับ
Okay.
ช่วงหน้าของโซนิกปั๊มเป็นปั๊มปักข้างนะครับปั๊มบนเป็น ปั๊มบนฐานดำนะครับ ผม ตัวนี้ยังไม่ใส่กระปุกเลยเพราะว่า ไล่ชุดไฟยังไม่เสร็จนะครับผม แผงคอช่วงบนแผงคอก็เป็น แผงคอเดิมนะครับ แผงคอเดิมเป็นลิงแล้วก็เป็นแฮนด์ เอส ไอ เอส นะครับ ผมเป็นของกล่องดำงานกล่องดำนะครับ ที่รู้ๆกันอยู่นะครับ มือคลัตช์ก็เป็นมือคลัตช์ตัวธรรมดาครับ ผมก็เน้นใช้งานก็มีสวิตช์ off run ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นประกับประกับธรรมดาครับ ผมถูกๆครับผม สีก็เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับผมโครงก็เป็นโครงสี
ครับ เงาแวบเลยครับ
โครงก็เป็นโครงสีบอลนะครับผมเดี๋ยวให้มือกล้องมาถ่ายทางนี้ให้ดูนะครับ หม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำงานสร้างนะครับ เป็นเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ผมเป็นของวิกเตอร์ เค อาร์ นะครับผม เครื่องก็เป็นสเต็ปลูกห้าเก้าคาบูเล็กนะครับผมเป็นเสื้อเบิก เสื้อเบิกโดยใช้ฝา ฝาเก่าเอามาทำใหม่นะครับ ผมฝาคลัตช์ก็เป็นฝาคลัตช์ของ
Okay.
เครื่องใบพัดนะครับ ผมหลีดก็เป็นหลีดเดิมนะครับคันนี้เน้นเดิมลูกค้าอยากได้เดิมนะครับ ผม คาบูก็เป็นคาบูเคเหลี่ยมปากสามสิบนะครับ ก็ประมาณนี้ สีก็เป็นสี สีตัวนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับ ว่าเป็นสีสองทีหรือว่าเป็นสีอะไร เพราะว่าผมไม่ได้ไม่ใช่คนทำนะครับ ลูกค้าไปทำอีกที่หนึ่งมา ท่อก็เป็นท่อแดงบางทรายนะครับ ผมเป็นคอปั๊มท้ายปั๊มนะครับ ส่วนชุดดุมหลังนะครับ ดุมเบรกก็เป็นดุมแดดนะครับผม สวิงอาร์มเป็นของ ดี เค ที นะครับ เกียร์โยงก็เป็น
เงาแวบเลยครับ
เกียร์โยงก็เป็นงานพวกงานตลาดทั่วไปนะครับผมก็ฝาถังก็เป็นฝาถัง เค ที เอ็ม นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับรถคันนี้ ล้อก็เป็นล้อของอาร์กอนนะครับผมธรรมดายางก็เป็นตามสเต็ป เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับหน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปดครับผม มาดูโช้คหลังโช้คหลังก็เป็นโช้ค โช้คแกสซี่นะครับแกสซี่สองร้อยห้า สองร้อยสี่สิบมิลนะครับผมเป็นแกสซี่ตัวแตกตัวตัวแข็งนะครับ ดุมสเตอร์สเตอร์โซ่สเตอร์ก็เป็นของ โซ่อะไรวะ โซ่สเตอร์ก็เป็นงานทั่วไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อมา
แต่สภาพก็แบบ สวยเลยนะครับ เนียนมากครับ
ครับผมก็เป็นประมาณนี้เบาะก็มีเป็นเบาะตลาดธรรมดานะครับตัวไม่กี่บาทก็พอใส่นั่งได้ครับผม น็อตก็เป็นพวกเป็นน็อตเลสเกือบทั้งคันนะครับมีบางจุดที่ไม่ใช่น็อตเลสนะครับเป็นเป็นเป็นน็อตไอไทเทเนียมนะครับเป็นสีไทเทเนียมเป็นน็อตไดนะครับผม ก็ประมาณนี้ ขาสตาร์ทก็เป็นขาสตาร์ทเบิกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
ทรงสวยมากเลยนะครับ คันนี้ก็เน้นอะไรแบบเรียบๆนะครับ เนี่ยครับ
เดี๋ยวไปชม insert กันเลยนะครับ
โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แค่มารีวิวให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะกลับมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปเลยครับว่าจะทำอะไรครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ